สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติสโมสรฟุตบอลพลังกาญจน์ เอฟ ซี ถือเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีการเปลี่ยนแปลงและเติบโตอย่างน่าสนใจในโซนภาคตะวันตกของไทยครับ ต้นกำเนิดจากสิงห์ระฆังทอง สโมสรเริ่มต้นอย่างเป็นทางการจากการก่อตั้งในชื่อสิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี เอฟ ซี โดยเริ่มสร้างชื่อจากการเป็นทีมในระดับสมัครเล่น Thailand Amateur League ก่อนจะทำผลงานได้ดีจนสามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่ระบบลีกอาชีพได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยลีก สาม ในช่วงแรก สโมสรเน้นการสร้างรากฐานและฐานแฟนบอลในท้องถิ่น โดยใช้สนามกีฬาเทศบาลเมืองกาญจนบุรีเป็นรังเหย้าหลัก ยุคเปลี่ยนผ่านสู่ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อมีการเข้ามาสนับสนุนของกลุ่มทุนใหม่ และมีการรีแบรนด์ชื่อสโมสรเป็นดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี หรือ ดี พี กาญจนบุรี เอฟ ซี ซึ่งในยุคนี้สโมสรมีการยกระดับความเป็นมืออาชีพอย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องของงบประมาณ ตัวผู้เล่น และเป้าหมายที่ต้องการขึ้นสู่ไทยลีก สอง ความสำเร็จครั้งใหญ่ ในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ทีมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์ไทยลีก สาม โซนภาคตะวันตก และทำผลงานในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยม จนคว้าตั๋วเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก สอง ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของสโมสร การก้าวสู่พลังกาญจน์ เอฟ ซี หลังจากโลดแล่นในไทยลีก สอง และสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบหกทับหกสิบเจ็ด แม้จะแพ้ให้กับแบงค็อกยูไนเต็ดในการดวลจุดโทษอย่างน่าเสียดาย สโมสรก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอีกครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สโมสรได้ทำการเปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการเป็นพลังกาญจน์ เอฟ ซี โดยมีการเปลี่ยนสัญลักษณ์หรือโลโก้ และปรับภาพลักษณ์ใหม่ให้ดูแข็งแกร่ง และสื่อถึงพลังของชาวกาญจนบุรีมากขึ้น ภายใต้การบริหารงานที่ยังคงเน้นความยั่งยืนและการมีส่วนร่วมของคนในจังหวัด เอกลักษณ์และฉายา ฉายา มังกรไฟ แต่เดิมมักเรียกกันตามชื่อสปอนเซอร์ ปัจจุบันเน้นความเป็นนักสู้แห่งเมืองกาญจนะ สนามเหย้า สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี หรือกลีบบัว ซึ่งเป็นสนามที่มีทัศนียภาพสวยงาม และมีความจุที่รองรับแฟนบอลได้จำนวนมาก สีประจำสโมสร ส่วนใหญ่จะใช้สีเหลืองและสีน้ำเงินเป็นหลักในการออกแบบชุดแข่ง ปรัชญาและจุดเด่น พลังกาญจน์ เอฟ ซี ขึ้นชื่อเรื่องการเป็นทีมม้ามืด ที่มักทำผลงานได้ดีเกินคาดในฟุตบอลถ้วย และมีสไตล์การเล่นที่ดุดันไม่ยอมแพ้ง่ายๆ รวมถึงการปั้นนักเตะดาวรุ่งและนักเตะท้องถิ่นให้มีโอกาสโชว์ฝีเท้าในระดับประเทศ
จุดเริ่มต้นจากศรัทธาและชื่อสิริมงคล ในช่วงก่อตั้งเป็นสิงห์ระฆังทอง ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะความเท่เพียงอย่างเดียว แต่มีความเชื่อเรื่องโชคลาภและการเอาฤกษ์เอาชัยตามความเชื่อของไทยเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีมเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ในลีกสมัครเล่นหรือ ที เอ โดยเน้นไปที่การดึงตัวผู้เล่นที่เดินสายฟุตบอลในโซนภาคตะวันตก และเด็กสร้างในจังหวัดกาญจนบุรีมาผสมผสานกัน จนสามารถฝ่าฟันขึ้นสู่ลีกอาชีพได้ในเวลาอันรวดเร็ว สอง ยุคดราก้อนกับการยกระดับสู่มืออาชีพเต็มตัว เมื่อก้าวขึ้นมาสู่ไทยลีก สาม การแข่งขันสูงขึ้นมาก การเข้ามาของกลุ่มดราก้อนโซลารูฟไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อ แต่เป็นการเปลี่ยนโฉมโครงสร้างสโมสร การดึงตัวกุนซือ มีการดึงตัวโค้ชที่มีประสบการณ์อย่างโค้ชตู่พนิพลเกิดแย้ม และต่อด้วยโค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์ เข้ามาวางรากฐานทางแท็กติก การเสริมทัพ เริ่มมีการนำเข้านักเตะต่างชาติเกรด A และอดีตนักเตะไทยลีกเข้ามาประคองทีม ทำให้ทีมจากเมืองกาญจน์ทีมนี้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ในระดับที่ สาม ทันที สาม เทพนิยายช้าง เอฟ เอ คัพ จุดพีคที่คนไทยไม่ลืม เหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อของสโมสรในช่วงดราก้อนปทุมวันขณะนั้น ดังไปทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่การเลื่อนชั้น แต่คือการสร้างปรากฏการณ์ในช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด พวกเขาเป็นทีมจากไทยลีก สอง ที่ล้มยักษ์จากไทยลีก หนึ่ง มาตลอดเส้นทาง นัดชิงชนะเลิศที่ดราม่า ในนัดชิงชนะเลิศกับ True Bangkok United พวกเขาสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ยันเสมอได้ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก่อนจะพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษไปแบบสุดระทึก หนึ่งต่อสี่ ผลลัพธ์ แม้จะได้รองแชมป์แต่ได้รับคำชมไปทั่วประเทศ และเป็นแรงผลักดันสำคัญให้เกิดการรีแบรนด์เป็นพลังกาญจน์ เอฟ ซี เพื่อแสดงถึงพลังของคนทั้งจังหวัด สี่. สนามกลีบบัว ป้อมปราการอาถรรพ์ สนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี หรือสนามกลีบบัว กลายเป็นสัญลักษณ์ของสโมสร ด้วยโครงสร้างสนามที่เปิดโล่ง เห็นวิวภูเขา และบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นสนามที่ทีมใหญ่ ๆ มักจะมาเสียท่าที่นี่บ่อยครั้ง เพราะพลังเชียร์ของแฟนบอลท้องถิ่น ที่ขนานนามตัวเองว่ากลุ่มกองเชียร์ที่เหนียวแน่นที่สุดกลุ่มหนึ่งในภาคตะวันตกครับ ห้า. การรีแบรนด์สู่พลังกาญจน์ การเปลี่ยนชื่อล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการส่งสัญญาณว่าสโมสรต้องการสลัดภาพลักษณ์ของสปอนเซอร์รายเดียว เพื่อก้าวไปสู่การเป็นสโมสรของมหาชนอย่างแท้จริง โลโก้ใหม่เน้นความทันสมัย สื่อถึงพลังและความเป็นนักสู้ เป้าหมายสูงสุด ปัจจุบันเป้าหมายของพลังกาญจน์ไม่ได้อยู่ที่แค่การอยู่รอดในไทยลีก สอง แต่คือการสร้างประวัติศาสตร์เลื่อนชั้นสู่ไทยลีก หนึ่ง หรือลีกสูงสุด ให้ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรครับ เกร็ดน่าสนใจ คุณรู้ไหมว่าสีเหลืองของทีมไม่ได้แค่สื่อถึงสีประจำจังหวัด แต่ยังสื่อถึงทองจากชื่อกาญจนบุรี ซึ่งสอดคล้องกับชื่อเดิมอย่างสิงห์ระฆังทองอีกด้วยครับ
หก ปรัชญาการทำทีม บอลระบบที่กัดไม่ปล่อย ถ้าสังเกตสไตล์การเล่นของพลังกาญจน์ เอฟ ซี ตั้งแต่ยุคสร้างชื่อจนถึงปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปคือความเขี้ยว ทีมนี้ขึ้นชื่อเรื่องการเล่นเกมรับที่อดทน และสวนกลับได้เฉียบคม โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับทีมที่ใหญ่กว่า พวกเขามักจะใช้ระเบียบวินัยในเกมรับ และการเคลื่อนที่พร้อมกันทั้งทีม ทีมเวิร์กซึ่งเป็นมรดกที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยทำทีมเลื่อนชั้นจากทีสาม เจ็ด พลังของก๊วนนักเตะมากประสบการณ์ จุดเด่นอย่างหนึ่งของสโมสรคือการเลือกใช้นักเตะเก๋าพ่วงนักเตะท้องถิ่น สโมสรมีสูตรสำเร็จในการดึงตัวนักเตะที่ผ่านสมรภูมิไทยลีกมาอย่างโชกโชน Veteran Players เข้ามาเป็นแกนหลักเพื่อคอยประคองน้องๆในทีม ทำให้ทีมมีความนิ่งสูงมากในสถานการณ์กดดัน เช่น ในช่วงการเพลย์ออฟเลื่อนชั้น หรือการยิงจุดโทษในบอลถ้วย แปด ความสัมพันธ์กับแฟนคลับ ครอบครัวกาญจนบุรี ฐานแฟนบอลของพลังกาญจน์ไม่ใช่แค่คนที่มาดูบอล แต่คือการมีส่วนร่วมของชุมชน กองเชียร์ฝั่งธนู กลุ่มแฟนบอลฮาร์ดคอร์ที่สร้างบรรยากาศกดดันคู่ต่อสู้ด้วยเสียงกลองและเพลงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาที การตลาดท้องถิ่น สโมสรพยายามดึงร้านอาหาร สินค้าโอท็อป และธุรกิจในจังหวัดเข้ามามีส่วนร่วมในวันที่มีแมตช์การแข่งขัน ทำให้สนามกีฬาจังหวัดกลายเป็น community hub ของคนเมืองกาญจน์ในช่วงสุดสัปดาห์ เก้า วิสัยทัศน์ Sport City การที่สโมสรเปลี่ยนชื่อเป็นพลังกาญจน์ ส่วนหนึ่งคือความต้องการผลักดันให้จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเมืองแห่งกีฬาอย่างครบวงจร โดยใช้สโมสรฟุตบอลเป็นตัวนำร่องหรือ flagship เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักลงทุนให้เข้ามาในจังหวัด ไม่ใช่แค่มาเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแคว แต่มาเพื่อดูฟุตบอลด้วย ความท้าทายในระดับไทยลีกสอง ปัจจุบันในสมรภูมิทีสอง พลังกาญจน์ต้องเจอกับทีมระดับพระกาฬที่มีงบประมาณมหาศาล แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายังยืนหยัดอยู่ได้คือ การบริหารงบประมาณที่สมดุล ไม่ทุ่มซื้อนักเตะจนเกินตัว แต่เน้นนักเตะที่เข้ากับระบบ การใจถึงของบอร์ดบริหารที่มักจะกล้าตัดสินใจเปลี่ยนแปลงในจังหวะที่สำคัญ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของทีมและแฟนบอล รู้หรือไม่ ในช่วงที่ทีมเข้าชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนั้น กระแสในจังหวัดกาญจนบุรีตื่นตัวมากถึงขั้นมีการจัดจอใหญ่ตามจุดสำคัญของจังหวัด เพื่อให้คนที่ไม่ได้เดินทางไปสนามศุภชลาศัยได้ร่วมเชียร์พร้อมกัน ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ทางฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของจังหวัดเลยทีเดียว
สิบเอ็ด ยุทธศาสตร์ภูธรพันแกร่ง สิ่งที่ทำให้พลังกาญจน์แตกต่างจากทีมอื่นที่เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วยุบหรือหายไป คือการวางรากฐานแบบ Sustainable Club ครับ การบริหารสิทธิประโยชน์ ทีมไม่ได้พึ่งพาแค่สปอนเซอร์รายใหญ่รายเดียว ซึ่งเป็นที่มาของการรีแบรนด์เพื่อเปิดรับกลุ่มทุนที่กว้างขึ้น แต่ยังเน้นการขายของที่ระลึกที่ออกแบบมาให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ จนเสื้อแข่งของทีมกลายเป็นของสะสมที่คนนอกจังหวัดยังตามหา ระบบเยาวชน สโมสรเริ่มขยายเครือข่ายไปยังโรงเรียนกีฬาในจังหวัด เพื่อมองหานักเตะสายเลือดกาญจนบุรีแท้ ๆ เข้าสู่ทีมในอนาคต ลดการนำเข้าและสร้างความรู้สึกอินให้กับคนในพื้นที่ สิบสอง สนามกลีบบัว นรกของผู้มาเยือน The Fortress หากใครเคยไปเยือนสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี จะรู้ว่านี่คือสนามที่เล่นยากที่สุดแห่งหนึ่ง ทิศทางลมและบรรยากาศ ด้วยชัยภูมิที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและแม่น้ำ ลมในสนามมีความแปรปรวนซึ่งส่งผลต่อลูกฟุตบอล นักเตะเจ้าถิ่นจะคุ้นเคยกับจุดนี้ดีกว่า ความใกล้ชิด อัฒจันทร์ที่ไม่ได้สูงชันจนเกินไปทำให้เสียงเชียร์ของแฟนบอลสะท้อนลงมาในสนามอย่างรุนแรง กดดันนักเตะคู่แข่งได้เป็นอย่างดี สิบสาม การเปลี่ยนผ่านโลโก้ จากระฆัง สู่มังกร และพลัง ประวัติศาสตร์ของทีมถูกบันทึกผ่านตราสัญลักษณ์ หรือแบช สิงห์ระฆังทอง สื่อถึงความมงคลและเสียงชื่อเสียงที่ก้องกังวาน ดราก้อนปทุมวัน ยุคแห่งความทะเยอทะยาน ใช้มังกรสื่อถึงความน่าเกรงขามและอำนาจ พลังกาญจน์ ปัจจุบัน เน้นตัวอักษรและสัญลักษณ์ที่ดูเป็นสากลมากขึ้น Minimalist สื่อถึงการขับเคลื่อนจังหวัดด้วย power หรือพลังที่ไม่มีวันหมด สิบสี่ ผู้เล่นต่างชาติที่เป็นหัวใจ สโมสรนี้มีสายตาที่เฉียบคมในการเลือกนักเตะต่างชาติ หรือ foreign quota โดยเฉพาะนักเตะจากบราซิลและแอฟริกา ที่มักจะปรับตัวเข้ากับชีวิตความเป็นอยู่ในต่างจังหวัดได้ดี และกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลได้ในเวลาอันรวดเร็ว หลายครั้งที่นักเตะเหล่านี้กลายเป็น match winner ในเกมสำคัญสำคัญ สิบห้า จิตวิญญาณนักสู้ลุ่มน้ำแคว ความภูมิใจอย่างหนึ่งของคนกาญจนบุรีคือความไม่ยอมแพ้ หรือ Never Say Die Attitude ซึ่งเห็นได้ชัดในนัดชิง เอฟ เอ คัพปี สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ แม้จะถูกนำหรือโดนบทหนักขนาดไหน นักเตะจะวิ่งจนวินาทีสุดท้าย สปิริตนี้กลายเป็นเครื่องหมายการค้าที่ทำให้ทีมนี้มีเสน่ห์ดึงดูดสปอนเซอร์ และแฟนบอลหน้าใหม่ๆ เข้ามาอยู่เสมอ เกร็ดทิ้งท้ายที่น่าสนใจ คุณรู้หรือไม่ว่าในช่วงที่ทีมทำผลงานได้ดี สภาพเศรษฐกิจในตัวเมืองกาญจนบุรีจะคึกคักขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ร้านอาหารและโรงแรมมักจะถูกจองเต็มจากแฟนบอลทีมเยือนและผู้ติดตาม ทำให้สโมสรนี้เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของจังหวัดไปแล้วครับ